ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกนะสนับสนุนโดยโซโซโนนะผลิตภัณฑ์ขายดีของพี่ขวัญพี่ลมหลินนะใส่สารสกัดไปเกือบ20 ตัวเลยทีเดียวนะฮะหลายคนถามว่าเอ้ยไม่ออกกำลังกายทานได้ไหมไม่มีเวลาออกทานได้ไหมตอบตรงนี้เลยว่าทานได้เพราะว่าโซโซโนใส่สาหร่ายสีน้ำตาลด้วยตัวนี้จะไปบล็อกแล้วก็เขาเรียกว่าบล็อกแป้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันนะฮะ
อืม ค่ะ
บล็อกไปเลยเมื่อมันบล็อกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยร่างกายก็จะอัตโนมัติก็จะไปดึงไอ้ตรงที่มันเป็นส่วนเกินเนี่ยนำมาใช้งานไปในรูปแบบของพลังงานนะฮะส่วนบางคนก็ถามว่าก็หนูชอบออกกำลังกายเพราะว่าลดน้ำหนักมันต้องออกกำลังกายด้วยทานได้ไหมทานได้เพราะเขามี
อืม ใช่
L-Carnitine นะฮะ L-Carnitine จะเร่งการเผาผลาญนะเดินเหมือนวิ่งวิ่งเหมือนกระโดดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาออกกำลังกายครั้งหนึ่งเนี่ยเหงื่อจะแตกเยอะมากเหมือนอาบน้ำดูง่ายๆก็คือลูกพี่ขวัญ
อืม
103 กิโลนะฮะแต่เขาทานตัวโซโซโน่เข้าไปเนี่ยนะฮะ เหลือ60 กิโลนะฮะจาก103กิโลเหลือ60กิโลนะฮะจากตัวเป็นนางยักษ์เนี่ยนะฮะกลายเป็นตัวนิดเดียวเลยนะฮะ
โอ้ ค่ะ อือหือ
แต่เขาออกกำลังกายนะแต่เขาไม่ได้งดอาหารนะฮะ
อ๋อไม่อดเลย
ไม่อดเพราะทานปก้ติ
โอ
แล้วก็น้ำหนักเขาเนี่ยออกกำลังกายด้วยแล้วก็ทานตัวนี้ก่อนอาหาร10นาทีและที่สำคัญไม่โทรม
อืม
เพราะว่าเขาใส่สารสกัดนั่นก็คือโสมด้วยเช่นเดียวกันนะฮะวันนี้มาแล้วคุณผู้ชมพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ถ้าคุณรับโซโซโน่นะคะไปเลย 3 กล่องลดสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,350 บาท แล้วยังแถมให้อีกนะคะกับสเปรย์แบบพกพาอีก 1 ชิ้นฟรี ๆ ไปเลย ทุกออเดอร์ส่งฟรีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สนใจโทรเข้ามาได้ที่ 0911199444 ย้ำกันอีกหนึ่งรอบค่ะ 0911199444 ค่ะ
อ้าวนะฮะแกรมมี่แจ้งความนะฮะไปที่สน.นะฮะ เขาบอกว่าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะน้องไบรท์กับน้องกันนะเขาบอกทำให้เขาเสียชื่อเสียงนะฮะ
อืม ค่ะ คือไบรท์วชิรวิทย์แล้วก็คุณกันอรรถพันธ์นะคะ เขาเนี่ยก็เป็นนักแสดงจากสังกัด GMMTV แล้วทีนี้มันมีประเด็นออกมาให้หลายคนได้ตามกัน ทั้งเรื่องของการขุดวีรกรรมของคุณไบรท์แล้วก็เรื่องของการถูกโยงมือที่ 3 ของหนุ่มกันด้วย จนถูกวิพากษ์วิจารณ์กลายเป็นข่าวอึกทึกครึกโครมในทวิตเตอร์เลย แล้วล่าสุดเนี่ยทางต้นสังกัดนะคะ เขาก็เดินหน้าจัดการเรื่องนี้แล้วด้วยการส่งหมายเชิญสื่อมวลชนด่วนเลย เพื่อมาติดตามประเด็นนี้ด้วยการส่งทนายคุณภัคพงษ์คงลิขิตเข้าแจ้งความบันทึกประจำวันนะคะ ทีนี้เนี่ยก็มีคนในทวิตเตอร์นี่แหละค่ะไปโพสต์ข้อความเหมือนในเชิงลักษณะหมิ่นประมาทใส่ร้ายจนทำให้เสียชื่อเสียงก็เลยต้องมีการแจ้งข้อหานี้ไปเลยเมื่อวานค่ะ
นะฮะแต่ว่าน้องไม่ได้ไปนะฮะมอบอำนาจไปให้ทนายของแกรมมี่ไปนะคุณผู้ชมนะฮะก็ได้ตำแหน่งมิสเตอร์สน.ไปด้วย2คนนะฮะ
ไม่ได้ไป ค่ะค่ะ
ดีใจด้วย ใครขึ้นโรงพักบ่อยๆเราจะได้ตำแหน่งมิสสอนอ
ช่วงนี้เยอะนะแม่เนาะ
กับมิสเตอร์สอนอ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่าไม่พอใจแล้วก็มันผิดกฎหมายเราก็แจ้งความได้แต่อยู่ที่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะมองแล้วว่ามันเข้ากระบวนการหรือเปล่าถ้ามันเข้ากระบวนการมีความผิดจริงเขาก็จะดำเนินคดีให้แต่ถ้าเกิด
อืม ค่ะ อืม อ๋อ
มันไม่เข้ากระบวนการอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสองคนนะฮะ
ค่ะ
ไม่เข้ากระบวนการแล้วดำเนินคดีไปแล้วเนี่ยแล้วก็อยู่ๆศาลหรืออัยการไม่สั่งไม่ฟ้องอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็จะกลายเป็นแจ้งความเท็จ
อ้าวเหรอคะ
นะฮะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าของน้องเขาโดนหนัก
อืมอืมใช่ค่ะ
เขาโดนหนักนะฮะเพราะว่ามีเอาปืนมาขู่น้องกันก็ด้วยเนี่ย
เอาเหรอ
ใช่ นะน่าจะเป็นคนเดียวกันส่วนน้องไบรท์นี่ก็โดนหนักเหมือนกันใช่ไหมที่บอกว่าบอยคอตไบรท์ใช่ไหม
อ๋อ อุ๊ยมีหลายประเด็นที่ว่าเราพูดกันวันนั้นนะแม่อืม
มีหลายประเด็นนะฮะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะแต่ก็งงเหมือนกันว่าสองคนนี้โดนสองคนตลอดไบรท์กับกันนี่จะโดนตลอดเลยคนอื่นไม่ค่อยโดนนะฮะเอาเป็นกำลังใจให้เขาและเธอด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะฮะใครเอ่ยเมาส์คู่รักผู้ชายโคตรเจ้าชู้นางเอกก็งอนเก่งนะแต่เลิกไม่ได้เพราะทั้งรักทั้งหลง
ใช่ใช่ค่ะ อุ๊ยไม่รู้ว่าเป็นคู่ไหนเลยนะคะซึ่งเจ๊มอย108เนี่ยเขาออกมาเปิดประเด็นเม้ามอยคนในวงการบันเทิงให้ขาเผือกตามสืบกันแล้วล่าสุดเนี่ยออกมาโพสต์เม้ามอยเบื้องลึกเบื้องหลังคู่รักคู่หนึ่งที่กลับมาคืนดีกันเพราะว่าฝ่ายหญิงเป็นคนตามง้อถึงคนภายนอกจะชอบมองว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นนางเอกที่สวยสวยมั่นมั่นฐานะดีแล้วก็เลือกได้แต่เวลารักใครเนี่ยรักจริงสุดๆต่อให้ผู้ชายจะเจ้าชู้นอกลู่นอกทางก็ตามนะคะซึ่งเจ๊มอยเขามีการโพสต์เอาไว้ว่าหวานไม่แคร์หมาแมวเลยฉันก็หอนหลายรอบแล้วนะคู่นี้ผู้ชายเจ้าชู้มากแต่นางเอกก็งอนเก่งๆพอผู้ไม่ง้อก็ไม่กล้าเลิกรอบนี้นางเอกตามง้อจนผู้คืนดีนะรู้อย่างนางทั้งรักทั้งหลงถ้าถามชาวประมงกับคนไม่มีผออย่างเธอก็คงไม่เข้าใจบรูซ้อมหอนรอรอบต่อไปจ้า
อ้าวนะหนูว่าใครอ่ะ
หนูว่าแม่กับหนูคิดเหมือนกัน
ไหนเขียนซิห้ามเอ่ยชื่อนะ
ไม่เอ่ยแน่นอน
ถูกต้อง
แม่ก็คิดใช่ไหม
<laughs> ผู้ชายอักษรตัวเดียวผู้หญิงสองตัว
ค่ะ อืม
นะฮะ
<laughs> เนาะมันคิดออกคู่นี้คู่เดียวอ่ะ
ใช่ค่ะนะฮะอ่ะยังอยู่ช่อง7นะยังไม่หนีไปช่องอื่นนะฮะเพราะคนอื่นก็เริ่มหนีกันแล้วนะฮะแต่ว่าคนที่หนีก็จะมีณวัฒน์กับโบเบลดานะฮะ แต่ไม่รู้ว่าหนีจริงหรือว่าหนีปลอมนะฮะแต่ว่าน้องมีนบอกฉันไม่หนีนะฉันอยู่กับช่อง7และช่อง7ทำให้ฉันดังนะฮะเป็นยังไงฮะ
<laughs> ค่ะ คืออย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าช่อง 7 เนี่ยช่วงที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อนานมาแล้วส่วนใหญ่ดาราดังหลายคนพอดังแล้วก็ทยอยลาออกจากช่อง 7 ไปอยู่ช่องคู่แข่งกันเยอะเลยมันก็น่าคิดมากๆว่าเอ๊ะทำไมดาราหลายคนเนี่ยเขาไม่อยากอยู่ต่อที่ช่อง 7 กันแล้วแต่ว่านางเอกดังอย่างคุณมีนพิชยาก็ยัง happy แรงอยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้ผู้ใหญ่ทางช่อง 7 ก็เอ็นดูดีป้อนงานบทเด่นให้เรื่อยๆส่วนอนาคตจะเป็นยังไงก็ยังไม่มีใครรู้แต่ที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยยังไม่มีวี่แววว่าคุณน้องมีนเนี่ยจะชิ่งหนีเลย
ยังไม่ไปนะคุณผู้ชมนะแต่ที่แน่ๆอยู่กับเราตลอดเวลานั่นก็คือโซโซโน่นะฮะผลิตภัณฑ์ขายดีพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
มาแล้วค่ะสำหรับโปรโมชั่นสุดคุ้มถ้าคุณรับโซโซโนไปเลย3กล่องลดให้พิเศษเลยนะคะเหลือเพียงแค่ 1,350 บาทแถมฟรีๆให้เลยอีกสเปรย์แบบพกพาอีก1ชิ้นนะคะแล้วก็ทุกออเดอร์ส่งฟรีด้วยสนใจโทรเข้ามาได้ที่ 0911199444 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 0911199444ค่ะ
ช่วงหน้านะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ไม่อยากให้ยาย่าเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าจับต้นไม้แล้ว
ค่ะ
จับทีไรนะราคาพุ่งนะฮะ
พุ่งตลอดเลย
จนคนบอกว่าให้ไปจับข้าวโพดจับยางพาราบ้างจับสับปะรดบ้างนะฮะจะได้พุ่งๆจับข้าวบ้างนะจะได้พุ่งๆนะฮะรายละเอียดจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ